น้ำป่าไหลเข้าสามหมู่บ้านอำเภอเชียงดาวหลังฝนถล่มตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ค่ำวานนี้ที่เชียงดาวเชียงใหม่เกิดฝนตั้งแต่ทุ่มครึ่ง แล้วน้ำป่าจากลำห้วยสาขาไหลหลากลงสู่แม่น้ำปิงเฉียบพลัน แม่น้ำปิงไหลผ่านตำบลเมืองนาเพิ่มสูงอย่างฉับพลันล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนที่บ้านนาหวายบ้านโลป่าหารและบ้านห้วยไส้ เทศบาลตำบลเมืองนะ อำเภอได้ประสานผู้นำท้องถิ่นจะประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านที่อยู่ใกล้แม่น้ำยกของขึ้นที่สูง ประสานกับเครือข่ายมือถือส่งข้อความแจ้งเตือนผ่าน cell broadcast ให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่ม พื้นที่เสี่ยงภัยก็คือตำบลเมืองนะตำบลทุ่งข้าวพวงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ขณะที่ในอำเภอเชียงดาวกฤษพลลงพื้นที่บ้านนาหวาย
ติดตามสถานการณ์ค่ะแล้วก็กำชับให้ฝ่ายปกครองกับเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ
อืม
เอากระสอบทรายไปสร้างแนวป้องกันน้ำค่ะ ลดผลกระทบให้กับชาวบ้านตอนนี้ที่โดนน้ำป่าไปเนี่ยเกือบร้อยหลังในสามหมู่บ้าน
อืม
ขณะที่เรดาร์กลุ่มฝนพบว่าฝนเนี่ยตกแช่ในหลายอำเภอนะคะ ที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะตกกันทั้งคืน
อืม
อุทกวิทยาที่หนึ่งเชียงใหม่สำนักงานทรัพยากรน้ำที่หนึ่งรายงานปริมาณฝนตอนสี่ทุ่มที่บ้านนาหวายปริมาณฝนสะสมสิบสองชั่วโมงมากถึงหนึ่งร้อยแปดมิลลิเมตรค่ะ
อืม นี่
นี่เมื่อคืนนะนักข่าวของเราบอกเช้าวันนี้สถานการณ์ก็ดูเหมือนจะเริ่มเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
แปดโมงสิบนาทีที่สะพานวัดอินทรามที่บ้านดงอำเภอเชียงดาว ปรากฏว่าน้ำเข้าท่วมใช่ไหมอย่างที่บอกไปคือเมืองนะกับทุ่งข้าวพ่วง
เช้านี้
อ่ะทุ่งข้าวพ่วงใช่ไหม
ตอนเก้าโมงเนี่ยรายงานระดับน้ำปิงที่จุด พี ยี่สิบ บ้านเชียงดาวอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบแปดเซนค่ะ อีกสิบเก้าชั่วโมงมวลน้ำจะถึงตัวเมืองเชียงใหม่
อ้าวเมืองเชียงใหม่อีกแล้ว
ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารและประกาศจากทางราชการอย่างใกล้ชิดค่ะ
โอ้โห สิบเก้าชั่วโมงนับจากเก้าโมงเช้าใช่ไหม
ใช่มวลน้ำจะถึงตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ก็ประมาณดึกๆคืนนี้ ตัวเมืองอีกแล้วเหรอ เชียงใหม่ ขณะที่แปดโมงเช้าที่ผ่านมา อำเภองาว ท่านผู้ชม ยังวิกฤตหลังจากฝนตกประมาณหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาต่อเนื่องหลายชั่วโมง แม่น้ำงาว ซึ่งไหลผ่านเป็นแม่น้ำหลักไหลผ่านอำเภองาวเอ่อล้นท่วมลำห้วยสาขาต่างๆ เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนี่ลำปางนะอำเภองาวเนี่ย พื้นที่ตำบลหลวงใต้และตำบลหลวงเหนืออำเภองาวจังหวัดลำปาง ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมตั้งแต่ตีสามที่ผ่านมาน้อง
อืมแล้วก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ในพื้นที่ก็ยังคงมืดครึ้มไปด้วยเมฆฝน
อืม
ฝนตกสลับกับหยุดเนี่ยค่ะ
อ่ะ เสียงอยู่ไหน